คุณณัฐดนัยชนิดวัฒน์นะคะ รองเลขาธิการพรรคพลังธรรมใหม่ ก็ได้โพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวกรณีของเพนกวินที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนี่แหละค่ะ คุณณัฐดนัยบอกว่า เมื่อเยาวชนหลายคนที่ได้รับโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ หน้าที่สำคัญของผู้ปกครองคือต้องสั่งสอนลูกให้ดีกว่านี้ ให้รู้ว่าความดีกับความชั่วมันต่างกันยังไง แต่ที่ผมหนักใจก็คือพ่อแม่บางคนยังแยกแยะไม่ออก นี่คือการสะท้อนปัญหาของสังคม วันนี้ผมเชื่อว่าคนในสังคมเขาไม่เชื่อคำให้การของพวกคุณ เพราะการกระทำมันขัดแย้งกันเหมือนขาวกับดำและเป็นเพียงการโกหกให้รอดพ้นจากคุก อีกไม่นานก็ออกมาป่วนเมืองอีก ซึ่งขอเตือนโอกาสว่าโอกาสครั้งที่2อาจจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตนี้แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าใช้โอกาสนี้ที่ได้รับแบบสิ้นเปลือง วันนี้บรรดาแกนนำที่ได้รับโทษน่าจะได้เรียนรู้โลกของความจริงบ้างแล้ว เด็กสมัยนี้ยึดติดกับโลกโซเชียลจนหลงละเมอคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ที่มีคนสนับสนุนจำนวนมาก แต่เมื่อก้าวออกมาถูกจับขังคุกก็คงจะรู้ได้แล้วว่าสุดท้ายไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แม้กระทั่งนักการเมืองที่ชักใยเบื้องหลังที่มีอำนาจและเงินทองก็หายหน้ากันหมด ภาพที่ออกมาบางคนร้องไห้กระซิก บางคนก็ยื่นข้อเสนอขอให้ศาลปล่อยตัวแบบยอมทุกเงื่อนไข ดังนั้นต้องหัดใช้สมองคิดก่อนทำเพราะบทเรียนมีแล้วว่าถ้าพลาดชีวิตจะเป็นอย่างไร